วัดพุทไธศวรรค์ พระอารามเก่าแก่สมัยกรุงศรีอยุธยา สถานที่ที่เต็มไปด้วยร่องรอยทางประวัติศาสตร์และศิลปกรรมอันล้ำค่า ในสมัยกรุงศรีอยุธยา วัดพุทไธศวรรค์เป็นวัดสำคัญแห่งหนึ่งมีฐานะเป็นพระอารามหลวง ซึ่งสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทอง โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นหลังจากเสด็จขึ้นครองราชสมบัติแล้ว 3 ปี โดยเลือกภูมิสถานบริเวณที่เรียกกันว่าตำบลเวียงเหล็ก วัดตั้งอยู่ริมแม่น้ำทางด้านใต้ ตรงข้ามกับเกาะเมืองในบริเวณตำหนักที่ประทับเดิมของสมเด็จพระเจ้าอู่ทอง ซึ่งเรียกว่าตำหนักเวียงเหล็ก เมื่อพระองค์ทรงสร้างพระราชวังใหม่ที่ตำบลหนองสโหนหรือบึงพระราม และสถาปนากรุงศรีอยุธยาขึ้นเป็นราชธานีในพุทธศักราช 1893 ก็ได้รับการสถาปนาเป็นวัดพุทไธศวรรค์ทั้งนี้วัดพุทไธศวรรค์เป็นวัดอีกหนึ่งแห่งที่รอดพ้นจากการถูกเผาทำลายในช่วงการเสียกรุงครั้งที่สองเนื่องจากเป็นวัดที่อยู่นอกเมือง จึงทำให้ยังมีโบราณสถานและโบราณวัตถุหลงเหลือให้เห็น แม้ว่ามีบางส่วนพังทลายลงไปบ้างตามกาลเวลา